หัวใจหน่อยดีกว่ากับโตนนท์นะครับเหมือนมันยังไม่จบเหมือนกับเขาก็เลยตามจีบเราอยู่ผ่านทางไลน์ด้วย
ค่ะ ก็ อืมจริง ๆ หนูไม่ได้ตอบไปเลยนะคะ แล้วก็เออยังไงดีอะหนูว่า ด้วยระยะเวลามันยังมันมันไม่ใช่อะค่ะอืมก็
ครับแสดงว่า เขายังไม่โดนหรือยังไง
ยังไม่เหมือนคนคนไม่ใช่ป่ะทำอะไรก็ยังไม่โดนอย่างเงี้ยหรอ
เออแต่เขาทักมาหรือว่าจีบมาตลอด
ครับ ครับ
ก็ไงอะเราเป็นผู้หญิงใช่ไหมพี่ก็ คือเราก็ตรงๆอะคือเราก็ไม่ได้แบบไม่เปิดทางให้ง่าย ๆ เนาะแล้วก็ทุกอย่างต้องใช้เวลาแล้วก็ณระยะเวลาตอนนี้เนี่ยหนูว่ามันยังพิสูจน์หัวใจไม่ได้พอค่ะอืม
เออจะเรียกว่าเขาไม่ใช่สเปคได้ไหมครับ
ณตอนนี้ในการรู้จักกันในการศึกษากันยังไม่ใช่ค่ะ แต่ว่าในอนาคตไม่รู้จริงๆแต่ณตอนนี้คือไม่ใช่เลยอะค่ะ
เรียกว่าปิดทางเลย
โอ้
ใช่ซึ่งจริง ๆ พี่เขาเป็นคนเป็นคนดีนะคะ เป็นคนน่ารักแล้วก็ แต่มันไม่ใช่เนาะเนาะเนาะใช่ไหมค่ะ
เออ
เรียกว่าตัดแบบทุกอย่างเลย
สีผิวไม่ใช่
ได้บอกเขาได้บอกเขาไหมคะว่ามันไม่ใช่
จริงๆพี่เขาแฟนคลับเยอะนะ ก็ ไม่เป็นหนูก็ยังไงเดียเราก็เป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีต่อกันค่ะวันหนึ่งที่มีโอกาสได้ร่วมงานกันก็
ครับ
แล้วก็เป็นกำลังใจให้เขาว่าวันหนึ่งละคร on air หนูก็
ครับ
ก็ก็รอดูค่ะ
ได้บอกเขาชัด ได้บอกเขาชัดเจนไหมว่า
ได้บอกเขาชัดเจนเออ
มันไม่ใช่นะ
จริง ๆ หนูว่า เราบอกมาตลอด จริง ๆ หนูเป็นคนที่ จะพูดปิดทางไว้ก่อน แต่ถ้าใครสู้เนี่ย ก็เดี๋ยวอาจจะมีโอกาสได้พัฒนาต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กับคนนี้ครับ
แต่คนนี้เขายังสู้ไม่ถอย
ก็แต่ยังไม่ใช่ไง
เออ
ใช่ไหมนึกออกไหม เราก็ไม่ได้เป็นคนแบบว่าโอ๊ยกักไว้ เก็บไว้เป็นสต็อก ก็เราก็ไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้อะเนาะ
จริงๆพอบอกเขาแล้วเขามีท่าทียังไงบ้างครับ
ก็ fail ไปหลายทีเหมือนกันนะ แต่ว่ามัน หนูว่าจริงๆแล้ว หนูว่าไม่มีอะไรที่ถ้าเกิดความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นค่ะ แต่ณวันนี้มันอาจจะยังไม่พอหรือเปล่า
ครับอ๋อ
ก็พี่เขายังเด็กอะเนาะยังยังใหม่ในวงการบันเทิงก็ เดี๋ยวเล่นละครกับคนอื่นก็หวั่นไหวกับคนอื่นได้ไม่เป็นไรละครหนูอาจจะเป็นละครคนแรกอะไรอย่างเงี้ยพี่เขาอาจจะหวั่นไหวเพราะถ่ายละครด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
เออจะมีโอกาสไหมเอาจริงๆแล้วกับกับคนนี้หรือปิดทางจริงๆแล้ว
ไม่ไปถามน้องใบเฟิร์นดีกว่าเผื่อว่าพี่ตอนนั้นเขาถ่ายกับน้องใบเฟิร์นเขาจะหวั่นไหวตามไงเออนึกออกมา
เอ้ย อ๋อเลย โอเคอ่ากับคนใหม่ก็ยังไม่ใช่กับคนเก่าก็เหมือนก็ยังวนเวียนอยู่
เอาเขาไว้ที่เดิมดีไหมย้ายเขามาเล่นเลยดีกว่า
เออข่าวมาว่าเขาก็ยังติดต่อเราหรือว่าโทรมาชวนไปไหนมาไหนอยู่ด้วยเหมือนกัน
ค่ะ ไม่ตอบถึงพี่เขาแล้วดีกว่าเนาะค่ะ
ครับ เออทำไมล่ะทำไมติดอะไร
เป็นเธอเธออยากตอบไหมล่ะตอบมาสองปีแล้วอะ
เออ เออตอบมาสองปีแต่เขาก็ยังไม่หยุดไม่ใช่เหรอหรือยังไง
ก็ไม่เป็นไรค่ะก็ก็จริง ๆ ก็เป็นพี่ที่น่ารักค่ะ ก็ยังอยู่ที่เดิมค่ะ แต่ว่าไม่มีอะไรพัฒนาไม่มีอะไรไม่อยากพูดถึงเลยจริงๆอะค่ะ
อืมแต่เขามีชวนไปไหมฮะ
ไม่บอก
อ่าไม่บอกแสดงว่ามีในจริง
ไม่พูดถึงไม่พูดถึงค่ะ
แต่คนนี้ไม่ปฏิเสธเขาใช่ไหม
เออ
คนนี้ไม่ปฏิเสธคืออะไร
ก็โตนนปฏิเสธไงแต่คนนี้ไม่ปฏิเสธใช่ไหม
เออแต่คนนี้พี่วีพี่วี
หนูว่าตอนนี้คืออะไรที่ผ่านมาแล้วผ่านไปเอาผ่านไปเลยดีกว่าเนาะ
อ่าฮะ
ค่ะ ก็เป็นแบบว่าเปิดโอกาสให้คนใหม่ๆดีกว่าค่ะ
อ๋อครับผมถ้าเขามาชวนกินข้าวไปไหมครับ
ใครคะ
พี่วี
ไม่พูดถึงพี่วีแล้วค่ะ
เออ
คนสวยเลือกได้ไหม
โอเคไหมครับ
โดนผู้จัดการสั่งมาว่าห้ามพูดแล้วลูกใจแข็งอย่าใจดีกับพี่นักข่าวมากลูก
อย่างนี้เรียกว่าสวยเลือกได้ไหมคะปุ๊กลุก
สวยเลือกได้ก็ไม่สวยก็เลือกนะจริงๆทุกวันนี้ผู้หญิงปริมาณก็เยอะผู้ชายเยอะแล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นผู้ชายแท้หรือเปล่ายังไม่รู้นะดีอีกต่างหากต้องเลือกเยอะๆค่ะเนาะ
อ๋อครับไม่กลัวว่าจะเสียคนดีๆไปเหรอครับสำหรับเคสต้น
ไม่เป็นไรค่ะเพื่อนเก้งกวางเยอะแยะไปหมดมีความสุขดี
โอเคครับ
<laughs>